โอ้ เจ้าเด็กหนุ่มของพ่อ โอ้ เจ้าเด็กหนุ่มของแม่
อยู่
เอาวัน พ่อแม่รู้ข่าวร้ายรับรองแค่ความควายกิ้งเสือกลงกับกองเลือดของลูก ลูกฉันทำอะไรเขายังไม่ควรตายหนุ่มน้อยผู้มีอนาคตใหญ่
เปรี้ยวนะอ๋อแต่เปรี้ยว
แค่สีเสื้อไม่เหมือนคำสอนแต่ปางไหนนี่สีใครนั้นสีมึงนี่สี กู ความหวังพังทลายแม้นี้จะอยู่อย่างไรเพราะหัวใจเพียงดวงเดียวแตกสลาย โอ้ เจ้าเด็กหนุ่มท้องพ่อ
ทำไมน้าแดงต้องส่ายหัวส่ายหน้าส่ายตา
โอ้ เจ้าเด็กหนุ่มของแม่ ตั้งแต่บัดนี้ไม่มีอีกแล้วเด็กหนุ่มคนดีประจำซอย ท้องแม่งก็หายก็กลัวสลายรักกายทุกคนก็ลืม โอ้
ไม่ใส่แล้วนะ
ใส่นั่นเลย
เจ้าเด็กหนุ่มของพ่อ
ใส่เหรอ
เอาน้ำปลาหวานใส่ด้วย
โอ้ เจ้าเด็กหนุ่มของแม่
แม่
ไก่บ้านนี่
ไก่บ้าน หรือว่าอาจจะเป็นไก่ทอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว